จินแต่เวลากินกันหลายคนเหมือนเรากินสุกี้อ่ะ
มันจะอร่อยกว่า
เออมันอร่อยเวลาจกส้มตำอ่ะนะเออ
เหมือนอ่ากินส้มตำคนเดียวไม่อร่อย
ใช่กินไม่อร่อยเวลาเหมือนกันเวลาแบ่งกันรวยเห็นไหมน้องเจเขาบอกว่าตอนนี้เขารวยแล้วพี่ก็มีความสุขมากเลยเนี่ยน้ำตาจะไหลแล้วพี่เออะรู้สึกดีใจมากที่ทำให้ตัวแทนเพอร์พีททุกคนอ่ะซึ่งเป็นไม่รู้กี่หมื่นคนกี่แสนคนในประเทศไทยอ่ะพี่เอว่ามันมากอะค่ะ
ครับใช่ครับ ครับ อ่าครับ
ทำให้เขามีรายได้แล้วก็เอาไปจุนเจือครอบครัวทำให้เด็กกี่คนได้เรียนหนังสือทำให้บุคลากรของชาติอะค่ะที่ได้เงินจากตรงนี้อีกกี่คนนี่คือสิ่งที่เราตอบแทนกลับไปอย่างเนี้ยค่ะขอบคุณนะคะที่จะสร้างคอนเทนต์ให้ทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อจะเป็นการหารายได้มาเพื่อเจือจุนครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักทุกๆคน
พี่เยอะมากนะ โอ้ขอบคุณครับพี่ สุดสุดมากจริงอะคุณเอผอมลงเยอะมากผอมจริงครับคุณโยขอบคุณครับพี่เอผอมจริงครับ ก็ตีแบตตีแบตวันละสองชั่วโมงใช่ไหมครับพี่
ไม่มีเพลง ใช่แล้วก็กินเพอร์พีทก่อนนอนพี่จินขา
ตีแล้วตีไม่ได้ตีปกตินะครับตีกับทีมชาตินะครับ
ใช่ตีไม่หยุด
ไม่
คนอ่ะชอบตีแล้วไปนั่งตีแล้วไปนั่งอ่ะรู้เปล่าเวลาตีแล้วไปนั่งตูดจะใหญ่นะพี่จินรู้ไหมอย่างเนี้ยเวลาเพราะฉะนั้นเวลาตีเราอย่านั่งเพราะถ้านั่งแล้วเดี๋ยวตูดใหญ่อย่างเนี้ยตูดใหญ่แล้วเดี๋ยวไม่คือตูดอ่ะมันต้องงอนเนี่ยเนี้ยจึงจะสวยแต่ถ้าตูดแบะออกอย่างเนี้ยพี่เอว่าเขาบอกว่าเวลาออกกำลังกายเยอะๆแล้วไปนั่งเลยอะค่ะมันจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูแลนะครับ
firm มาก firm จริง อ่าครับ อืม อื ม
พี่จีนอ่ะพี่เอตัวเล็ก
นั่งฟังพี่เอสอนยิ่งกว่าครูสอนในโรงเรียนอีกนะคะ
เอาจริงเหรออย่าอย่าอย่าคิดแบบนั้นอย่าคิดว่าพี่เอสอนเลยพี่เออ่ะ
ขอบพระคุณนะครับแต่ว่าก็อย่าคิดแบบนั้นนะคือถือว่า คำแนะนำเลยเนาะครับ
คำแนะนำแบบพูดคุยกันเองอย่างเงี้ยแต่พี่เอเป็นคนไม่ดุนะคะคือใครทำผิดพี่เอก็จะให้อภัยอย่างเงี้ยแต่อย่าผิดซ้ำผิดซากพี่เอก็จะรำคาญพี่เอก็จะแบบไปเลยเดี๋ยวกูไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยเออเตือนหลายรอบอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ย แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ว่าไม่ได้ทำอะไรก็คือแบบไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ทำนะไม่ได้ว่าไม่ได้ทำอะไรแต่ก็แบบรู้สึกว่าในเมื่อฉันพูดหลายรอบแล้วเธอก็ไม่ไม่ฟังแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามแล้วก็เธอยังมาขอร้องให้ฉันช่วยอีก
ก็พอแล้ว
ก็ไม่ช่วยดีกว่าฉันไปดีกว่า
พี่เอเล่นออกกำลังกายอะไรบ้างคะ
ตอนนี้พี่เอตีแบดเลยค่ะตีแบดอย่างเดียวแล้วก็มีเต้นด้วยวันนี้มีครูมาสอนเต้นด้วยนะพี่จินเต้นกับพี่เอได้นะคะเต้นเปล่ามีครูใบไผ่
โอ้ตีแบตแค่นี้ก็สุดแล้วอ๋อเต้นไงครับ ครับ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปแต่งหน้าทำผมที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรเลยครับพี่จินค่ะ
เป็น เป็นคนเรานะคะรักพี่มากๆครับโหขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยอย่างเนี้ย
โชคดีจังวันนี้ดูไลฟ์พี่เอได้ครบทุกอย่างความรักความน่ารักความรู้โห
ค่ะ
ผมมาบ้านพี่เอทีไรผมก็ได้ความรู้กลับไปทุกทีครับ
ได้ mindset ดีๆกลับไปดีกว่าคือจริงๆความรู้อ่ะพี่ว่ามันดูเครียดไปเวลาเราฟังครูสอนแต่เวลาเราฟังคนเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังอ่ะมันสนุกเนาะ
ใช่ อ่ะจริงครับจริงครับ ใช่ครับ
เวลาเราฟังพี่สรยุทธ์นั่งเล่าประสบการณ์หรือว่านั่งพูดข่าวอย่างเนี้ย
ใช่ครับ
มันดูแล้วสนุกอ่ะเออ
และได้คนมากๆนะครับห้าเราขึ้นมาห้าร้อยห้าสิบท่านแล้วขอบพระคุณมากนะครับที่ก้ดไลค์กดแชร์นะครับที่กดถูกใจให้
นะพี่จินนะ โอ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ครั้งนะแล้วก็
ค่ะ
donate ให้พี่เอด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวผมจะมาขออนุญาตพี่เอไลฟ์กับพี่เออีกนะมาดูด้วยกันเยอะๆนะครับฝากบอกทุกคนด้วยนะโอ้คน สิบเอ็ดโมงคนดูห้าร้อยนี่เยอะมากนะพี่เพราะส่วนมากเขาทำงานกัน
เยอะนี่ให้แหวนด้วยน้องจินมี
อุ้ยขอบพระคุณครับน้องหมอนี่คือการให้แหวนกันเงี้ยคือเขา donate ให้พี่ให้พี่เอครับ
โดเนทคืออะไรอ่ะ
donate คือการเหมือนว่าเขาต้องเอาเงินของเขาอะครับเพื่อไปซื้อ แหวนเนี่ยต่างๆ แต่ว่าจะซื้อเป็น coin ก่อนแล้วเพื่อไปแลกสิ่งของเพื่อมาให้เราเขาก็จะโดนหักจาก
โอ้น่ารักเนาะ ค่ะ
เอ่อ TikTok
ไอ้ค่ะโอ้ยตายแล้ว
ใช่ TikTok ก็เสียเงินเงี้ย
ปกติในชีวิตเนี่ยเปย์แต่คนอื่นเนี่ยเวลาน้องๆมาเปย์ให้ตัวเองแล้วไม่ชินเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนะคนเปย์แบบนี้นะพี่เอส่งแกงให้ไปคืนกลับไปเต็มเลยอ่ะคนก็แท็กมาขอบคุณเนี่ยพวกให้แหวนให้อะไรนะพี่เอก็ส่งของคืนให้เขานะพี่จินรู้เปล่า
ครับ
แกงดอกขี้เหล็กเมื่อวานนะกับข้าวอ่ะพี่เอส่งไปให้พวกคนให้แหวนให้อะไรเนี่ยเดี๋ยวให้ลูกน้องดูดีกว่าว่าใครเป็นคนให้แหวนเหมือนให้มาเราก็ต้องให้คือให้กราบไปเนี้ย
โอ้ยขอบพระคุณครับน้องลูกชิ้นโอ้โหนี่นี่อุ้ยโอ้ยหนึ่งพันหนึ่งโอ้โหขอบพระคุณครับ
โอ้ยให้ของด้วยไอ้เนี้ยน้องลูกชิ้นอ่ะ
นี่คือน้องๆที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มบ้านผมหมดเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
เอาอยู่กลุ่มบ้านพี่จินเหรอโอ้
น้องคุณน้องหมอใช่ครับ แล้วก็แล้วผมก็บอกให้รบกวนเขาให้เขาแบบแชร์เข้าไปในกลุ่มบ้านหน่อยที่มีอยู่ในกลุ่มบ้านเกือบสี่พันคนห้าพันคน
ให้ โอ้ โอ้น่ารักอ่ะโอ้
แล้วก็ให้เขามาดู แล้วสุดพวกพวกเขาเนี่ย donate ให้ผมเยอะมาก
นี่ต้อง
จนผมต้องไปซื้อรองเท้าไนกี้อาดิดาสคือเอาคืนไม่เลยเพราะว่าเขาให้เยอะมากให้เยอะจริง
เขาน่ารักกับน้องจินมากอ่ะเขาน่ารักอ่ะ
ตอนนี้คือแบบดูดีโหเนี่ยมาโอ้โหขอบคุณครับ
น่ารักมาก น่ารักมากลูกๆเออเออเออโอ้โอ้โอ้มากันมาใหญ่เลยลูกขา
โอ้ดีใจดีใจ ด้วย ดีใจมาก
แม่ อันนี้ได้แม่เอนะไม่ได้พ่อจินนะลูกไม่ได้พี่จินนะลูกลูกว่า เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงข้าวแล้วกันวันนี้เดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวโอ้ก็ขอบคุณที่ดูแลพี่จินพี่สุเลย
ขอบคุณพี่เอที่ดูแลเจอ้ำขอบคุณ พี่ชิน
ลูกชายเขาพี่สุรักเหมือนแม่มากไอ้เดี๋ยวมีความเป็นแม่
ขอบพระคุณครับพี่
ส่วนพี่เอเหรอลันลาของตัวเองแล้วก็คอยสอนเป็นภาพรวมเป็น คิว ซี อยู่ไกลๆไอ้เดี๋ยวค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลพี่จินมากๆโอ้ยขอบคุณคร
ขอบคุณนะลูกขัอบคุณนะเนี่ยเขารักเราไอ้เนี่ยยี่สิบบาทอะไรนะ
บ พี่ พี่สุอบอุ่น
เออขอบคุณนะคะ
รักด้วย
บางทีเออคอมเมนต์มันขึ้นเร็วอะค่ะเราอ่านไม่ทันนะพี่จินนะเออต้องขอโทษด้วยบางครั้ง
โอ้ยตื้นตันมากเลย ใช่ใช่ครับ แต่จะพยายามอ่านให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีคนมา follow เต็มเลยเต็มเลยครับ
ค่ะขอบคุณนะลูกขอบคุณนะเออ
เหมือนไลฟ์ใน TikTok ดีอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดคนเยอะคนดูเยอะคน donate เยอะคนกดไลค์เยอะมันก็จะเป็นเด้งหน้า feed ของ TikTok
อ๋อพี่เอพี่เอวันก่อนเห็นพี่เอดูพี่ป๋อณัฐวุฒิอ่ะพี่ป๋อณัฐวุฒิเขาคุยกับคนทางบ้านได้ด้วยอ่ะเราเราทำได้ด้วยเปล่าคะ
โดยที่ไม่ตอน ใช่ เนี่ยก็แบบนี้เลยเป็นแบบเดียวกันครับพี่
แล้วลองดูลอง ลองคุยสักคนไหมคะลองคุยกับ เอฟ ซี จินสักคนไหม
อ๋อ ได้ครับแต่ว่าเอ้ยขอบคุณครับพี่นัน โอ้โหส่งมาเต็มเลยอะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะ
นะน่ารักอ่ะ นะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณที่เอ็นดูพี่เอแล้วก็น้องจินนะขอบพระคุณคือ
ผอมจะไม่ได้สวยมากครับพี่เอ
ใช่พี่เออยากให้พี่จินผอมแล้วเนี่ยเนี่ย
ผอมผอมกับผมแล้วอะครับ
เนี่ยเวลาถอดเสื้อเนี่ยเวลาพี่เอให้เห็นโชว์กระดูกซี่โครงเนี่ย
ทุกคนเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมฮะคือพี่เอยอมนี่คือ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ
เห็นกระดูก
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
ผอมจริง
ผิวดีด้วยค่ะที่สำคัญคือชอบผิวดีชอบเคยเป็นไหมคะชอบทำแบบนี้ค่ะทำเสื้อมาเป็นเกาะอกเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
ผอมมาก
แค่นี้ก็กลายเป็นชุดราตรียาวแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ผอมมาก
เนี่ย พี่เอชอบที่มีไหปลาร้า
หอมมากหอมมาก
เป็นไงน้องจินน้องจินถอดด้วยดิครับน้องจินขาน้องจินถอดดิครับน้องจินน้องจินถอดดิครับเขาให้เยอะขนาดนั้นน้องจิน
ผมแพ้แน่นอน ผมแพ้แน่นอน ผมแพ้ ผมแพ้แน่นอนเดี๋ยวดูแค่นี้ผมว่า
ไปดูดิครับน้องจินครับไหนดูดิครับ น้องจินครับไหนถอดดิครับน้องจินครับไหนถอดดิครับน้องจินครับ
ผมมีแต่พุงเนี่ย
ไม่ได้นะครับน้องจินครับ น้องจินไม่ได้นะครับ
ผมว่าผมต้องไปออกกำลังกายแล้วผมไม่ได้แล้ว วันจันทร์นี้ผมโดนแน่เลย
น้องจินจะตัวแบบ
วันจันทร์พี่เอไล่ผมไปกระโดดน้ำว่ายน้ำแน่เลย
เนี่ย ใช่เนี่ยสระว่ายน้ำอยู่นี้พอดีเลย น้องจินครับน้องจินโชว์พุงตัวเองเลยครับน้องๆขา เอฟ ซี ขาพี่เอขออนุญาตดูให้พี่จินโชว์พุงแล้วก็
แพ้พี่เอแล้ว
เออไม่ได้แล้วแล้วพี่จิน
อุ้ยพี่วันนี้ติดงานไม่ได้ไปนะครับ
เดี๋ยวพี่เอว่าเดี๋ยวพี่เอจะทำรายการแบบนี้ดีกว่าใครมาบ้านพี่เอแล้วมานั่งไลฟ์สดกับพี่เอเดี๋ยวพี่เอมีของที่ระลึกให้แล้วก็เป็นรายการแบบว่าเออมาบ้านเอเดี๋ยวเออมาบ้านเอเดี๋ยวเออใช่ใช่ใช่เออเนาะเนาะดีไหมคะน้องๆใน
ได้นะพี่ YouTube ก็ลงได้
TikTok ขาก็ทำแบบเนี้ยเวลาใครมาเราก็ไลฟ์สดแล้วก็เราก็ขึ้นหัวข้อที่ไลฟ์สดว่ามาบ้านพี่เอเดี๋ยว
อ่าครับ
มากินข้าวบ้านเอเดี๋ยวแล้วพี่เอก็จะเตรียมของ
ดีดีนะครับพี่เพราะว่าคนเพราะว่าคนมา
ครับ
ดาราเบอร์เบอร์ต้นๆของประเทศนี่ก็มาหาพี่เอหมดเลย
พี่เอจะเตรียมของที่ระลึกซื้อกระเป๋า ก็จะเตรียมของที่ระลึกอาจจะเป็นกระเป๋า Hermès เดี๋ยวไว้ให้เดี๋ยวดีไหมครับน้องจินทำให้คนอยากมาแล้วก็น้องๆในใน TikTok ก็จะได้เห็นแบบว่าเออเวลาเขามาอยู่กับพี่เออ่ะเขาพูดคุยกันยังไงดีไหมเออ
ดีครับ
นะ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 แต่ของแต่ของที่ให้อ่ะมันต้องเยอะๆแพงๆมากกว่าคนอื่นให้หน่อยเนี้ย
ดีครับผมจะมาครับ อ๋อก็พี่เอก็อยากให้คืนกลับไปบ้าง
นะนะนะ ใช่เขาอุตส่าห์มาหาเราเราก็ต้องให้ของที่เลิศเลิศเองเนี้ยเดี๋ยวใครไม่อยากมาหาอย่างเงี้ยดีไหมครับ
เฮ้ย <laughs> ดีมากค่ะพี่เอดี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 
ดีไหมน้องๆบอกว่าดีเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นไอเดียนะลูกๆนะลองเป็นไอเดียอย่างเงี้ยแม่เอว่าเออช่อง
น่ารักมากๆค่ะ อุ้ยขอบ ขอบพระคุณทุกคนนะ
TikTok มันจะได้ดูมีอะไรเหมือนทีวีหน่อยอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ดูแบบว่าซูเปอร์สตาร์ก็มาเยี่ยมอยู่ในนี้ไอเดียค่ะดีไหมคะลูกไอเดียเออนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะอาจจะไม่ใช่ดาราไทยก็ได้อาจจะเป็นดาราเมืองนอกที่เป็นเพื่อนพี่เอเดี๋ยวพี่ปลื้มดาราจีนพี่ก็อยากให้ดาราจีนมาบ้านพี่พี่ก็ซื้อฮิมาลายันไว้รอดาราจีนเลยไอเดียเออไอเดียดีไหมคะ
ได้ครับ ดีผมว่าดีครับดีมากครับ เลิศหรู สุด ทุกคนครับ
แม่แม่ไทยพร้อมเปย์เดี๋ยวค่ะ
ทุกคนครับทุกคนต้องช่วยเบรกพี่เอนะครับเพราะเวลาถ้าเกิดทุกคนแบบให้บอกว่าพี่เอดีค่ะทำเลยค่ะพี่เอทำสุดนะครับ <laughs> เหมือนละครแม่พี่พี่เอทำสุดนะครับ
ทำสุด เหมือนละครจ่ายเงินตัวเองไปเท่าไหร่นะยี่สิบห้าล้าน
พี่ <laughs> เอทำสุดนะครับทุกคนช่วยเบรกพี่เอนะ
คือช่องเจ็ดเนี้ย ช่องเจ็ดคือให้เงินมาเยอะมากแล้วแต่ปรากฏว่างูที่ทำอ่ะมันต้องใช้เงินเยอะมหาศาลก็เลยบอกว่าควักเงินตัวเองไปเลยยี่สิบห้าล้านยี่สิบห้าล้านเนี่ยถ้าสร้างบ้านเนี่ยคือเออได้หลังใหญ่เลยนะ
ก็ควักเลย อยากทั้งชีทั้งชีวิต
ทีนี้เรายกให้ นี่ให้ถือว่าให้เป็นของขวัญตอบแทนกับทุกคนนะคะให้ตอบแทนกับทุกคนที่ดูติดตามละครพี่เอเขาจะได้ดูในสิ่งที่แบบว่าคนอื่นไม่ได้ดูไอ้เนี้ยเขาจะได้เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไปพูดกับคนอื่นได้ว่ามึงไปดูละครเอสิแม่งลงทุนชิบหายเลยไอ้เนี้ยแค่นี้พี่เอก็รู้สึกดีใจแล้วว่ามีความสุขแล้วอะ
ครับอืม จริงพี่จริงจริงอันนี้เรื่องอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
คุยเก่งๆพูดไม่หยุดเลยเนี่ยครูไฟน่าจะมาแล้ว
เอา ชอบโอเคงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลาเขาเลยไหม
น้องจินพี่เอจะขอ น้องจิน น้องจินคุยคุยกับน้องๆก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่เอฝากโทรศัพท์ไว้ที่น้องจิน
เอาได้ครับโอเคครับงาโอเค ขอบคุณครับพี่เอพี่เอขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
น้องจินเดี๋ยวพี่เอไปเต้นแล้ว
เดี๋ยวมาอยู่กับผมนะเดี๋ยวทุกคนอยู่กับผมนะเดี๋ยวผมพาเที่ยว บ้านพี่เอแล้วเดี๋ยวจังหวัดจังหวัด
ฝากตัวนี้ด้วยนะลูกๆฝากตัวนี้ด้วยนะ
นี่ไงอันนี้ไงที่เขาพูดถึง
ใช่ที่พี่เอเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะตัวนี้ค่ะพี่เอฝากไปด้วยนะลูกๆจ๋า
นี่ไง
นะคะ
นี่ไง
ลูกๆค่ะนี่ค่ะ นะคะฝากด้วยนะคะที่เขาบอกว่าขอบคุณนะคะที่ทำให้เขามีรายได้ไป
ใช่ขอบคุณเราฝากด้วย อ๋อ
อะไรแบบนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่คนที่ชื่อเจเขาก็บอกอยู่ว่า
ค่ะ
ทุกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอย่างแบบทุกคนใช่ในองค์กรอะไรเงี้ยก็คือเนี่ย
ทุกคน นะนะอืม
<laughs> ก็พี่เอขอบคุณพี่เอที่ให้แบบ
ขอบคุณนะ
โอกาส
ขอบคุณนะขอบคุณนะทุกคน
ผอมตามพี่เอ สู้ๆนะครับทุกคน
หอมแล้วมันหน้าเด็กด้วยเนาะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าพี่เอทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เนี่ย
ทำได้ค่ะพี่จิน อยากเต้นจังเลยอ่ะไปเต้นแล้ว พี่จินตามสบายเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอบคุณครับพี่
ค่ะ
เดี๋ยวผมพาช็อปแล้วจังหวะพี่เอเต้นเดี๋ยวผมจะพาไปแอบดู
อ๋อตรงนี้น้ำแอร์อยู่โอเค
โอเคไหม เดี๋ยวผมจะพาไปแอบดูว่าพี่เอซ้อมเต้นทุกวันออกกำลังกายทุกวันเป็นยังไงนะทุกคน ได้ได้โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมสวัสดีครับพี่ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขามากี่โมงนะเพราะว่าผมต้องไปแต่งหน้าทำผม แต่งหน้าทำผมแล้วนะเพราะผมสวัสดีครับพี่ดา ขโมยโทรศัพท์พี่เอมาไลฟ์ ไม่แต่ว่าเอาเลยครับพี่ ไม่ก็คือผมเดี๋ยวผมต้องไปงานครับทุกคนไปงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ทุกคนสวัสดีครับสำหรับคนที่ติดตามพี่เอนะครับผมก็ฝากติดตามจินด้วยนะจินก็มี TikTok นะครับ J O R N O R นะครับถ้าจำไม่ผิดก็น่าเป็นหกสองสี่นะครับ อย่าไปเล่นหวยกันนะครับวันนี้หวยออกนะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมอาจจะต้องใช้มือเดียวนะครับผมขอโทษด้วยนะครับอีกมือหนึ่งผมถือกล้องนะ วันนี้ผมมาไหว้พระบ้านพี่เอครับ หกสองสี่ไม่เอานะไม่เอานะครั้งที่แล้วเพิ่งออกไปนะใจเย็นนะ ทุกคนทุกคนเมื่อเมื่อเมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อคืนมั้งเมื่อคืนเมื่อคืนผมฝันนะ อันนี้อันนี้อันนี้ผมไม่อันนี้ผมขอบพระคุณครับพี่เจขอบพระคุณครับพี่ เพราะ TikTok ผมเพิ่งเล่นนะครับทุกคนผมฝากติดตามผมด้วยนะครับเพิ่งเล่นได้หนึ่งเดือนเมื่อเมื่อเมื่อคืนผมฝันนะครับเมื่อคืนผมฝันนะครับทุกคนฟังไหมฟังไหม ฟังไหมเผื่อ เผื่อผมผมไม่ได้บอกเลขนะครับผมคือแฟนคลับผมทุกคนเนี่ย ถูกกับผมมาสามงวดแต่ว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนะว่า เพราะเพราะว่าผมไม่ได้บอกเลขเนี่ย ผมผม <laughs> บอกมา <laughs> คือผมไม่ได้เชิญชวนให้ทุกคนเล่นนะครับแต่ว่าผมแค่เผื่อมันแบบเผื่อมันจะมีอะไรที่แบบสามารถเอี่ยวให้ทุกคนแบบสามารถถูกได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็แค่จะจะมาเล่าให้ฟังนะก็คือมันจะประมาณนี้นะคือเมื่อคืนอะผมฝันว่า ผมอะ ปวดท้องผมส้วม แล้วผมก็ไปส้วม สักพักกุญแจรถผมอะ หล่นหล่นไปอยู่ในโถส้วม เข้าใจไหมเข้าใจไหมแล้วผมก็หาแล้วผมก็หา แต่ข้างล่างอ่ะมัน <laughs> แล้วผมก็หา มันประมาณเนี้ยมันประมาณเนี้ยแหละมันไม่รู้มันเกี่ยวไหมไงเผื่อคนสำหรับคนเล่นจริงๆอะไรเงี้ยอุ้ยทำไมคนขึ้นถึง เจ็ดร้อยแล้วว่าขอบพระคุณครับ ฝันดีนะแบบนั้นแต่มันตลกใช่มันตลกนะทุกคนมันตลกตรงไหนรู้ไหมมันตลกตรงที่ว่า ปกติมันจะต้องเป็นอุจจาระใช่ป่ะคือขี้นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนเป็น ผมไม่อยากพูดอะพูดไปอะทุกคนแบบกินสิ่งนี้แล้วมันแบบนึกถึงอะเออมันกลายเป็นอาหารสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่หยิบขึ้นไปอะไรเงี้ย มันเป็นขี้อะเป็นขี้อะทุกคน โอ้ยติดตามขอบพระคุณครับพี่เจนขอบพระคุณครับพี่ จะมีโชคฝันดีแบบนี้ตั้งใจฟังเลยค่ะ แต่ฝันดีสำหรับคนฝันนะมีโชคดีจริงเหรอครับใช่เหรอโชคดีจริงเหรอ เฮ้ยขอบพระคุณทุกคนนะที่กดไลค์กดแชร์ให้ของพี่เอนะครับคนตาม คนดูตั้งเจ็ดร้อยเนี่ย ขอบพระคุณมากๆนะครับเลขทะเบียนรถ ครับพี่สุใช่ผมหิวข้าวมากเลยพี่สุ เลขทะเบียนรถทับทิมจินนะกินข้าวอร่อยเลยขมคอ <laughs> ขมคอ อย่าไปจินตนาการตามสิอย่าไปจินตนาการตามไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้ตีเลขก่อน <laughs> ผมเป็นคนไม่เล่นไม่เล่นหวยนะครับเพราะว่าเล่นทีไรก็ทุกคนก็นะ นึกภาพตาม คิดถึงจังเลยครับพี่จินคิดถึงเหมือนกันนะขอบคุณนะขอบคุณทุกคนเลยนะครับรวมถึงบ้านจินนะด้วยนะครับที่มาโดเนทให้พี่เอนะ นึกว่า TikTok พี่เอค่ะใช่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 ครับอันนี้คือ TikTok ของพี่เอครับวันนี้ผมมาหาพี่เอครับผมชื่อจิณณ์ จิณณะนะครับ เป็นนักแสดงช่องเจ็ด เอช ดี นะครับละครล่าสุดก็เสาร์ห้านะครับ on air อยู่วันนี้ทุกวันนี้นะครับก็คือจันทร์อังคารนะครับสองทุ่มครึ่งมาหาหินนะครับมาหาหินกลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากแฟนๆคลับของพี่เอด้วยนะครับ โหแล้วผมหนวดเหนิดเต็มไปหมดเลย พี่เอน่ารักนะทุกคน ได้ข้อคิดดีๆกลับไปตลอดนะกลับมาหาพี่ บอกเลขรถสิจ้า อืมเอาจริงเหรอมาหาหิงนั่นเอาไว้ทาท้องเด็กแก้ปวดท้องหรือเปล่า เหงื่อเต็มเลยนะครับเมื่อเช้าทำเยอะเลยนะครับเมื่อเช้าทำหลายอย่าง ขอ มีนัดกับพี่หินแล้วนะใช่ครับจันทร์อังคารครับ เดี๋ยวจะได้เจอผมไลฟ์ก่อนละครออนนะครับ พกไปแล้วมหาหิงเรตติ้งมหาหิงปังมากกูขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่ ดูละครมหาหินกันนะครับเรตติ้งอันแรกก็ สามจุดเจ็ด นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณแฮนซัมโอ้ขอบพระคุณมากๆนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ต้องสวัสดีมือเดียวขอบคุณมือเดียวนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแนนนะครับเล่าต่อครับพี่อันไหนครับเท่านั้นเลยครับ <laughs> ผมเล่าเท่านั้นเลยครับมือผมก็ล้วงไปก็เป็นอุจจาระ ผมก็หาหาในอุจจาระจับจับขี้อะอุจจาระ ชอบมากพระเอกคนนี้โหขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณนะครับ พี่ชิ้นเปลี่ยนชื่อเป็นมหาหิงแล้วนั่นไง แกงผมอีกแล้วนี่คือสรุปนี่คือ TikTok พี่เอหรือ TikTok ของจินเนี่ย เหลืองอลาม <laughs> อย่าไปจินตนาการตามครับโอเคครับ เฮ้ยผมผมไม่ได้มาแบบเชิญชวนหรืออะไรนะคือแบบแค่รู้สึกว่าปกติเราไม่ค่อยฝันแล้วเราก็เลยแบบเออฝันแล้วเราก็เลยอยากมาเล่าเผื่อแบบทุกคนสายนี้อาจจะแบบ มีโชคบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดมีโชคผมก็ดีใจด้วยผมก็ไม่อะไรครับแต่ถ้าไม่มีโชคก็อย่ามาว่าผมนะ <laughs> อย่ามาแกล้งผมนะ พี่จินมาหาหิงมาหาหินหิน ยึดช่องของพี่เอละหนึ่งใช่ครับผมขโมยแล้วครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับนี่เป็นไง ทำไมหล่อกว่าในละครโอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ไม่ได้ไปหาพี่จินแต่ส่งใจไปแทนนะครับวันนี้ถ้าใครสะดวกนะครับมาเจอผมได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับมีงานยูนิเซฟนะครับเดี๋ยวผมไปกับคุณทัพทิมนะครับ ก็ออกงานนะครับวันนี้งานของยูนิเซฟนะครับ ชอบรอยยิ้มของพี่จังครับขอบพระคุณนะครับ ชื่อช่องอะไรคะชื่อช่อง TikTok ของผมใช่ไหมครับ J O R N O R หกสองสี่ครับ อันนั้นคือ TikTok ผมนะครับแล้วผมก็ใส่ ไอ จี ผมไว้ด้วยครับในนั้นแล้วก็จะมีลิงก์ Facebook ด้วยและสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มบ้านนะครับ กลุ่มบ้านมาพูดคุยกับผมผมอยู่ในกลุ่มบ้านด้วยนะครับก็จะมี คิว อาร์ Code อยู่ที่หน้าฟีดของ TikTok นะครับผมก็รบกวนด้วยนะครับเผื่อใครอยากจะเข้ามาจอยกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หล่อกว่าในละครมากเลยครับขอบพระคุณมากนะครับ พี่เอไปเต้นใช่ครับทุกคนพี่เอต้องทานพี่เอยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับพี่เอทอดไข่เจียวให้ผมทานพี่เอยังไม่ทานข้าวเลยเดี๋ยวพี่เอต้องทานข้าวเดี๋ยวต้องเรียนเต้น ทำอีกหลายอย่างที่ทุกที่ทุกคนเห็นนี่คือหน้าสดเพิ่งตื่นทาครีมจัดจะ แล้วผมก็ แอบ ตัวเซรั่มไปทุกคนดูแอบดูเนี่ยพี่เอเขายังแบบเออ แล้วพี่เอเขาอยากขายของเขาขายไปแล้วครับ เขายังไม่ทุกคนต้องไป search เอานะวันนี้เจอกันนะครับเซ็นทรัลชั้นไหนคะกี่โมง เซ็นทรัลน่าจะเป็นชั้นหนึ่งเลยหรือเปล่าครับถ้าถ้าไม่แน่นะครับงานประมาณหกโมงครับแต่ผมไปถึงนู่นประมาณห้าโมงครับประมาณห้าโมงหกโมงนะ มารวมกันได้นะครับวันนี้เจอกันนะคะขอบพระคุณครับพี่ขอบคุณนะ วันที่สองงานที่ไหนครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ เป็นไงครับทุกคนสนุกไหมทุกคนคง สนุก แต่คนที่เป็น โหขอบพระคุณทุกคนมากนะที่โดเนทให้พี่เอนะครับ โหน่ารักมากน่ารักจริงๆโดเนทให้เยอะๆอย่างนี้พี่เอให้คืนแน่นะครับทุกคน หนูไปกินชาบูรอโอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสามร้อยสี่สิบท่านนะครับ อยากให้ผมอยากดูบ้านพี่เอไหม งานการไม่ได้ทำเลยเนี่ยนั่นไงผมว่าแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งด้วยผมขอโทษด้วยนะครับ ปกติจะมาเวลาประมาณสองทุ่มถ้าเกิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็จะเอ้ยอย่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะมาเวลาไหนก็ อาจจะได้เจอกันบ่อยนะเพราะเป็นวันหยุด ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับที่กดถูกใจให้ด้วยนะ โอ้โห น่ารักนะ อยากดูค่ะอยากดูไหมอยากดูไหมฮะอยากดูไหมเดี๋ยวผมพาดูแต่ว่าวันนี้ฝนตกหน่อยนะครับ นี่ดูสระว่ายน้ำ โหจริงๆนะผมดูไปดูมาคือบ้านนี้ก็ถ่ายแม่เบี้ยได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ละครแม่เบี้ยดูบ้านพี่เอสวยมาก อันนี้คือตรงตรงที่ผมอยู่เมื่อกี้คือพี่เอกะตั้งใจเป็นทำเป็นสตูดิโอนะครับ อ่าเดี๋ยวเจอบ่อยขึ้น ผมคง ต้องปิด อุปกรณ์ก่อนไหมเพราะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เดี๋ยวเผื่อมันจะช็อตจะเชิดอะไร แป๊บนึงนะครับทุกคนผมขออนุญาตปิดก่อนนะ โอเค โอเคครับ ใช่บ้านสวยมากครับทุกคนบ้านพี่เอสวยมากใช่ครับใช่ครับ ผมขออนุญาตใส่หมวกนะครับเพราะฝนตกปล่อยๆด้วย เนี่ยตรงนี้สวยมากตอนเนี้ยตรงเนี้ยผมชอบมากเลยนะผมอยากเอาแบบ เอาที่ตั้งมาตรงนี้แล้วมาไลฟ์กับทุกคนนะ ตรงเนี้ยสวยจริงดูดิ นี่คือได้ทุกมุมอ่ะเอาจริง มุมต้นไม้ใช่ผมชอบมากทุกคนคงเบื่อผมแล้วไงว่าผมนั่งเก้าอี้อยู่ในห้องถูกต้องไหม คือผมว่ามันมันเยี่ยมมากนะมันเยี่ยมมากมันเยี่ยมมากจริง วันไหนผมว่าผมต้องมาว่ายน้ำโชว์แหละ เดี๋ยวรอให้จินหุ่นดีกว่านี้ก่อนนะ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมพามาตรงนี้ พามา จุดที่ตรงที่ว่าย ที่เมื่อเช้าตรงนี้ก็มีปลาคาร์ฟด้วยนะทุกคน เห็นไหม นี่ตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟเยอะมาก ดูดิ ตัวเบ้งๆทั้งนั้นนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่มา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 นี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหมครับ รอให้ผมหุ่นดีก่อนนะเดี๋ยวผม ผมไม่ได้แล้วแหละผมมาไลฟ์กับพี่เอพี่เอหน้าเล็กมากหน้าเล็กกว่าผมอีกอะ ผอมกว่าผมด้วย ไม่ได้แล้วว่ะ อืม นี่ครับผมมาไหว้ตรงนี้ครับเมื่อเช้า เนี่ย พี่จินต้องไปอ่านเพอร์พีทค่ะจะได้หุ่นดีเหมือนพี่เอค่ะเอ้ พี่เจนี่พาผมขายของตลอดเลยนะ ผมพาเขาไปพาไปดูหน้าบ้านดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมชื่อจิณณะ นวรัตน์นะครับเป็นนักแสดงช่องเจ็ด เอช ดี นะครับ ทุกคนอาจจะเข้ามาใหม่อาจจะตกใจนะครับเพราะว่าผมได้ ยึดมือถือพี่เอมาไลฟ์แล้วนะครับตอนนี้เป็นช่องของผมแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น โหดูดิสวยมากฝนตกนะทุกคนนะ ฝนตก สวัสดีครับพี่จีตีสวัสดีครับพี่เอทำอะไรอยู่ครับพี่เอยังไม่ ตั้งแต่ตอนแรกที่เปิดขึ้นไลฟ์พี่เอยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับแล้วเดี๋ยวพี่เอต้องมีเต้นต่ออีกครับซ้อมเต้น คือที่ทุกคนเห็นนี่คือหน้าสด นี่ ใช่ครับพี่เอไปซ้อมเต้นครับ เฮ้ยมุมนี้ก็ดีนะ เฮ้ยผมชอบนะ สบายดีอะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ปากแดงจัง น่าจะเป็นที่ฟิลเตอร์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนฟิลเตอร์ให้นะ แป๊บนึงนะผมก็ พอไม่ใช่โทรศัพท์ตัวเองก็ มันก็จะงงๆหน่อยนะผมเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อพี่เอเขาไม่ได้โหลดฟิลเตอร์ไว้เลย อืมอันนี้ก็ดีนะ ผมว่าผมต้องใส่แว่นนะทุกคนนะ ดูวอลเล่ไปดูพี่จินไปด้วยวันนี้ช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ ใช่ไหมผิวสดใสค่ะ หล่อเลยขอบคุณครับพี่ตีอันเดิมดีแล้วจริงอ่ะ อุ้ยขอบคุณครับพี่วินัทขอบพระคุณนะครับ ที่โดเนทให้พี่เอนะขอบพระคุณมากๆนะครับพี่ เจ้านายมองหนีไปดูในห้องน้ำ จริงเหรอเฮ้ยไม่ดีเลยผมว่าเดี๋ยวผมลงดีกว่านะผมอยากทุกคนทำงานดีกว่านะ ไว้ว่างๆเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันแบบเต็มรูปแบบมาคุยกันก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่กดถูกใจให้ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ครั้งนะครับแล้วก็ donate ให้เราเยอะมากเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะโห donate ให้ ลูกชิ้นน้องหมอคือทุกทุกคนเลยนะครับแล้วสำหรับทุกคน ผมขอบคุณมากๆนะที่ donate ให้พี่เอนะขอบพระคุณมากๆนะครับคนที่ไม่ donate ไม่เป็นไรเลยนะครับแค่เข้ามากดไลค์กดแชร์แค่นี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับไม่ไม่ ไม่ต้อง donate ก็ได้นะโอ้ยคุณน้องหมอขอบพระคุณครับ donate อีกแล้วนี่คือยังไงครับคือจะไม่ให้ผมไปไหนใช่ไหม คุณ donate ให้ผมแบบนี้ โอเคนะครับผมไปทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวผมต้องไป แต่งหน้าทำผมนะแล้วก็ไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ โห donate กันรัวเลยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับคนที่ไม่ donate ไม่เป็นไรเลยนะครับแค่มากดไลค์กดถูกใจมาแชร์มาพูดคุยกันแค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วครับแล้วก็ขอบคุณพี่เอมากๆนะครับที่ให้ผม ได้มา ยึด ช่องของพี่เอโหคนดูเยอะมาก แล้วก็ ฝากติดตามของจินด้วยนะครับใน TikTok นะครับ J O R N O R นะครับหกสองสี่นะครับ J O R N O R หกสองสี่นะครับ TikTok แล้วก็จะมีลิงก์ของ Facebook ไอ จี ทุกอย่างเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีสำหรับคนที่มาใหม่ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้ได้เจอกันแล้วเจอกันนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆจากใจเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับฝากละครผมด้วยนะครับละครตอนนี้มหาหินรีรันแล้วนะครับทุกวันจันทร์อังคารทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดสามสิบห้านะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบพระคุณทุกคนจากใจจริงนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะผมไปก่อนนะขอบคุณนะครับ ผมไปคืนโทรศัพท์พี่เอก่อนนะเจอกันนะ โอ้ขอบคุณครับน้องหมอโอ้โดเนทกันมาเต็มเลยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เจขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเจอกันนะ